Selamat datang Brunei. Susude Cambodia. Indonesia, selamat siang. สบายดีเมืองลาว Selamat datang Malaysia. Myanmar, Mingalaba. Philippines, Magandang gabi po. Singapore, 你好。 Xin chào Vietnam. สวัสดีไทยแลนด์
ดัดจริตมาก
ตะวันออกเฉียงใต้ระยองราชสีทองแต่สองบ้านเรา บ้านเราอยู่ด้วยกันสุขทุกข์กันแบ่งปันบรรเทา คนก็น้อยก็บางเบาบางแค่บางเขาเรามาช่วยเหลือกัน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วบ้านลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนร่วมใจ
ความรู้ชุมชนบ้านพี่น้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองเราติดสีทองสองบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ด้วยกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนเดือดฝนแรงก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาหารต้องน้ำให้กันฟังแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วบ้านลมเศรษฐกิจนั้นมันแข็งแรงรั้วนี้จะแข็งจะแรงมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนร่วมใจ มาร่วมใจ มาเลเซียมา กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียน
ขอเสียงปรบมือ
ขอเสียงปรบมือกับการแสดงชุดเมื่อสักครู่อีกทีครับ
ค่ะชื่อการแสดงชุดกรมศิลปากรร่วมใจก้าวไกลสู่อาเซียนนะคะเพราะว่าเราชาวกรมศิลปากรกำลังจะต้อนรับเข้าสู่อาเซียน
แล้วคุณมณีรัตน์ครับเรามีพี่อย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลงครับอย่าเพิ่งเอาลงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเชิญพิธีกรขึ้นก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาลง
รายงานตัวด้วยจ้ะ รายงานตัวค่ะ
สบายดี
กูสบายดีค่ะ แต่ร้อนนะคะ
สบายดี
เออ ชาติอะไรคะคุณ
ลาวค่ะ
ลาวค่ะ
โอ้เขา
ดูดูการแต่งตัวนะคะ
เขางามตั้งแต่หัวจดเท้า
เกิบเกิบเกิบซื้อมาจากที่ไหนแม่หญิง เกิบ
เกือบซื้อที่กรุงเทพค่ะ
คือคือตกเครื่องอะค่ะ แล้วก็รีบลืมรองเท้าส้นสูงไว้ใช่ไหมคะ แก้ตัวดีๆสิลูก อะไรคะ ชื่อชื่อ แก้ตัวไม่เป็นถนัดจะแก้ผ้าแล้วหรอนะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจ้ะลูก
ชื่อจำปาค่ะ
มองเขาสิคะ มองเขาสิคะจำปา
คนไหนดีคะ ตรงโต๊ะกลางนี้ให้มองคนไหนคะ เอาเสื้อเขียวหรือเอาเสื้อน้ำเงิน
ขึ้นอยู่กับว่าหนูชอบหนวดแบบไหนอะคะ คือคือแบบว่าหนวดบางอย่างก็เร้าใจ หนวดบางอย่างก็สยิวใจอะค่ะ
คุณเมอ่าน้องเมย่าครับ ไอ้ที่บอกว่าเลือกหนวดแบบไหนเนี่ย แบบไหนมีกี่แบบฮะ
ก็เห็นเห็นกันอยู่
แบบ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 
เพราะว่าเพราะว่าที่นั่งยิ้มแย่เล่นพระรามเมื่อวานเขาไม่มีหนวด
อ๋อ
จะเป็นอะไรพอแล้ว อะไร
ว่าไง
ปรบมือให้กับตัวแทนประเทศลาวสบายดีค่ะ
น้องจำปานะครับ
น้องจำปานะชื่อจริงเต็มๆชื่อว่าโลงจำปานะฮะ
อ่ะชาติต่อไปอะไรดีครับ
ประเทศ ต่อไป
你好吗
เห่าอย่างเดียว
ห่าว
หนีเห่ามาหนีหมามาเหรอคะลูก
ค่ะ
ขึ้นไปข้างหน้าหน่อยสิคะ เออเออเออสวย
ใครๆก็พูดค่ะ
กูชมตัวเองค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
เออได้ได้ครับ โอ้
อ่าอ่าเดี๋ยวค่ะ ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเอาพูดภาษาคนก่อนดีไหมคะลูก
เดี๋ยวเขาจะหาว่าบุคคลในกรมศิลปากรไม่มีความรู้
โอ้ครับผม
เรากำลังจะก้าวสู่ เอ อี ซี ใช่ไหม
โอ้ครับผม
เรารู้ค่ะลูกเรามีความรู้แต่เรามีน้อยค่ะลูก
โอเคค่ะ Good morning everyone. My name
ไม่ morning ค่ะลูก ดูตะวันไหมคะมึงคะลูก
เอ่อขอความกรุณา
มีความรู้
เรามีความรู้ค่ะ
คุณเมย่าครับ ขอความกรุณา replay เทปหมดเลย ขอช่วย repair เทปหน่อยฮะ
replay
replay เทป
repair ใช้กับตรงอื่นค่ะคุณ
ถ้าไม่พูดผิดจะได้ขำไหมคะ
อ๋อนอกจากสวยแล้วเรายังมีฮาด้วย
ใช่ค่ะ สวย
ค่ะ
สวยมักนกตลกมักได้เกิดนะคะ
อ่า
กูดอะไรวะ
รายงานตัวสิชื่อชื่อชื่อลูกชื่อชื่อ
Good night
ยังไม่มืด Good afternoon, lady and gentlemen. I am so proud to be here and Hi. Are you have girlfriend? Are you have girlfriend?
นี่ที่นั่งอยู่ข้างๆหล่อนเห็นเป็นพระพุทธรูปเหรอ ฮะ
ถามไปก่อนเผื่อได้ เออ ไม่ได้เราต้องส่งออกด้วยนะคะ คุณพี่ขาสวยอย่างคุณพี่นี่อยู่ในนี้ก็พอแล้ว ในพิพิธภัณฑ์
กูไม่รู้กูใส่สั้นกูเกิด
เออ มั่นใจมาก
มันมัน
เออ
มึงจะจบไหมเนี่ย
โอเค
จะจะถอยไปไหนล่ะ
Good afternoon, everyone. Uh, my name is เทียนมีมีชอบมีมีมานั่งเทียน Uh, I'm come from Singapore, the land of the classic of history and the land of the merengue and the dance of the อะไรวะ The land of the action of Asia. My name is Tian Mimi twenty-four from Singapore.
อ่าคุณเมย่าครับเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง ก็พูดได้ต้องแปลด้วยเพราะว่าคนใช่ไหมคุณเมย่าครับเป็นคนที่มีความรู้
หนูเกลียดมันแล้วค่ะปล่อยมันไปเถอะเสร็จแล้วก็ปล่อยมันไป
คือถ้าแปลก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะคือข้ามๆหนูไปเถอะนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ฟอร์มสิงคโปร์อะไรเลยอีนครศรีธรรมราช เมื่อวานยังกินสตออยู่เล่นตายจับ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 
ต่อไปประเทศต่อไป
ประเทศต่อไปเชิญค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้
ปล่อยปล่อยไม่ต้องทักปล่อยมันปล่อยมัน ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วปล่อยมันค่ะ ไม่เหนื่อย เขาทักทายค่ะทักทายเขาทักทายประชากรนะคะสหภาพสหภาพแรงงานพม่านั่งอยู่ข้างหน้าทั้งหมดนะ ค่ะ หมดแรงยังคะลูก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีนี่ก็สวยจริงนะเนี่ยอีข้างหลังเนี่ยเขาสวยมากแล้วเขาไม่เขาไม่คุยใครจริงนะเขาทำยืนสวย
ยังไม่ถึงเวลาอยู่กันสิ
อ่าเชิญประเทศต่อไป
บิงกระบา
ทางนี้นี่ครับ
เอาทางไหนคะ ไม่ถามเลยเหรอ
เอ้าแนะนำชื่อแนะนำชื่อ
อ๋อฉัน แต่ละแม่จันทราขยอกลุ่มโค้งยองยองค่ะ
เสีย
ยาวนิดนึงนะ
มาจากประเทศอะไรคะ
มาจากประเทศเมียนมาค่ะ
มาจากประเทศเมียน
เด็ด ไปเด็ดมา
อ๋อ
ค่ะ
จะเด็ดไปเด็ดมา
ไปเด็ดมา
จากต้นงิ้ว
พี่เมย่าคะ
ค่ะ ภาษาพม่าหน่อยลูก
เอาพม่าเหรอคะ
พม่าหน่อยค่ะ
วันนี้เราจะมาแข่งกีฬากัน
ค่ะ
ค่ะและเราก็จะไปที่สมุทรสาคร
ค่ะ
บ้านอยู่ตรงนั้นแล้วย้ายประเทศมาอยู่ตรงนี้
ประเทศสมุทรสาคร
ใช่ประเทศสมุทรสาครเป็นประเทศพม่าที่สอง
อ๋อ
ใช่
อย่านัดกันเผาปั๊มนะลูก
นี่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 เขามีสิบประเทศนะ
เพราะว่าหนูอยู่กันทุกปั๊มคะ มีสิบประเทศ
และนี่ประเทศ ไอ เอส ป่ะเนี่ย
วันนี้พกระเบิดมานิดเดียวเองค่ะ ไม่วางไม่วาง
อ๋อ อืม
แม่จะอะไร
ดูระเบิด
สัมภาษณ์เขาสิไม่ได้มาดูระเบิดหนู
สัมภาษณ์เออสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ซักผ้าได้
ขอเวลาสักสามชั่วโมงนะคะอธิบดี
ทำงานบ้านได้ไหม
ทำงานบ้านได้ไหม
ได้ค่ะ
เลี้ยงเด็กได้ไหม
เลี้ยงเด็กได้ค่ะ
ซักผ้าได้ไหม
โอ๊ยไม่ใช่แรงงานพม่า
ที่บ้านกำลังขาดที่บ้านกำลังขาด
นางงามค่ะ เอ ออันนี้นางงามนะคะเป็นนางงาม
ก็นางงามก็ต้องมีนางงามแบบสวยและนางงามแบบ
ค่ะ
สวยที่สุด
ครับเขาบอกว่าคนพม่านี่กระโดดสูงมากท่าลำใช่ไหมฮะคุณคุณเมย่าครับ
ใช่ค่ะ
ในในลองกระโดดกระโดดให้ดูเลยฮะดูเขากระโดดสูงมาก
ทดสอบได้ค่ะทดสอบได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนกระโดดฝากอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ขอฝากหัว
ต้องถือสูงต้องถือสูง
เต่งเต่งเต่งเด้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 หัวต่ำไปไม่สูงเลยดูคุณเมย่าดูคุณเมย่ากระโดด
ดูคุณเมย่าเป็นตัวอย่าง
คุณเมย่าคุณกระโดดเขาต้อง
ดูคุณเมย่านะคะเมย่า
กระโดด เขามาเขาสูงคุณกระโดดสูงกว่า
อ่า
แปะ
ทำไม ทำไม
จะให้ทำอะไรนัดก่อนปะล่ะ
อ๋อไม่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ประกาศชุดการแสดงก็ไม่เรียกฉันเลยฉันยืนเป็นเงาะเน่าอยู่ข้างหลัง
ก็ถาม
แทนที่ฉันจะได้โชว์ตัวก่อน
ไม่ให้ก็ถามมารีรัตน์แล้วมารีรัตน์ก็
เออเนี่ยนั่ง นั่งกันอยู่สองคนอยู่ในเต็นท์ล่มนะไม่ถาม
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้
ฉันจะแต่งตัวมาทำไมล่ะ
ไม่ได้สองนั่งสาม
ฮะ โอ้ยอีกคนไม่ต้องนับหรอกเดี๋ยวก็เกษียณแล้ว
นะ เอา
เดี๋ยวก็
อ่ะต่อไปครับเชิญคุณเมย่า
หมดยังคะ
ตาละแม่จันไม่กระโดดไม่กระโดดค่ะ ไปเราเข้าเถอะลูกไปค่ะ
ครับผมหมดแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงเมื่อสักครู่นะครับเป็นการแสดง
เดี๋ยวสิเหลือกูอีก
โอ้โห ต่ำมากเลยอ่ะ นี่ประเทศ
เสียงเสียงเสียง
อ๋อขอโทษค่ะพูดผิดไปนิดนึงค่ะ
ปรับเสียงนะคะ มึงจะมึงจะสำเนียงมึงเป็นคนไทยไม่ใช่เหรอคะ จะสำเนียงทำไมคะลูก คุณแม่คลอดที่ข้าวสารเหรอคะ
ไม่คือสงสัยว่าเอาขาไว้ตรงไหน
อยู่ข้างในค่ะ
อ๋ออยู่ข้างใน
อ่ะหนูหนูหนูอย่าถอยไปลูกชีวิตเราตกต่ำพอแล้วขึ้นมาข้างหน้า ค่ะ
เป็นเป็นลูกครึ่งค่ะ
เอาเป็นลูกครึ่งนะคะ
เป็นลูกครึ่งค่ะเอ่อสวรรค์กับนรกค่ะ
หนูคะ
ค่ะ
หนูตัวแทนประเทศไทยใช่ไหมคะ
ตัวแทนประเทศไทย
หันหลังนิดนึงค่ะ ไทยไทย
หนูลงอักขระเยอะมาก
โอ้
อ๋อ
มีหน้าเราถึงรอด
โอ้โห
นี่รู้ไหมคุณเมย่าครับ
คะ
พอชุดการแสดงอาเซียนเรามานะข้างหลังเนี่ยนั่งกันเงียบตรงนี้ไม่มีคนเลยตอนแรกไม่มีเลยดูก็ไม่มีเลยกินอย่างเดียวเลยสีเหลืองอ่ะตามหม้อพอชุดเราเล่นปุ๊บมานั่งกันเต็มเลย
อ้าวเขาก็ต้องให้มามาให้กำลังใจตัวประหลาดสิคะ เดี๋ยวหนูคะ
ค่ะ
คดีเพชรซาอุหนูเคลียร์ยังคะลูก
โอ้แต่แล้วโอต้องอมไหมปะคะ
ขยับมาข้างหน้ารายงานตัวค่ะ
ค่ะ ชื่อเอ่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะเวลาออกเอ่อออกบูธงานต่างๆค่ะเอ่อคุณแม่ตั้งให้ว่า
ค่ะ
ทำไมนางงามแล้วต้องออกบูธคะ
เอ่อไปขายผลิตภัณฑ์โอท็อปด้วยค่ะไม่มีจะแดกค่ะเงินเดือนน้อยค่ะ ขอโทษนะคะ เอ่อคืออย่างนี้ค่ะเออเงินเดือนเขาจะจะปรับด้วยนะคะ
โอ้ยจริง
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคือแต่ไม่รู้จะอยู่ได้ปรับหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
เอ่อคืออย่างนี้นะคะ
ไปไหนหนูจะไปไหนคะ
ทำไมหนูต้องออกตัว
คะ
ทำไมหนูออกตัว
ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะเอ่อชื่อ The Moon Flower ค่ะ
The Moon Flower
ค่ะ
แปลสิคะลูก
คุณแม่เป็นคนไทยเลยค่ะแต่ว่าเวลาไปอยู่เมืองนอกต้องใช้ชื่อเป็นภาษาฝรั่งค่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ก็เลยให้ชื่อ The Moon Flower
แล้วชื่อภาษาไทยแปลแล้วเป็น
ดอกไม้จันทร์ค่ะ
อ๋อ
คุณแม่มีความน่ารักมากเพราะว่าคุณแม่บอกว่า ไว้งานสุดท้ายเลยแล้วกันลูกชื่อมึงอ่ะ
แต่ว่าหอม
หอม
คุณแม่ที่ชื่อชวลิตหรือเปล่า
หอม
สุนทรานนท์ค่ะ
ที่เป็นผู้เชี่ยวนะอยู่รู้สึกจะอยู่ในเต็นท์นะคุณแม่นะ
นี่คุณคุณใช่ค่ะคุณแม่คนนี้คลอดออกมาจากไอ้นั่นเลยค่ะ
ไอ้คะไอ้นั่น ผ่าคลอด
ผ่าคลอดออกมาเลยค่ะพอดีว่าดิฉันพูดอะไรไปคิดนิดนึงเพราะว่าภาษาไทยจะพูดยาก
ค่ะ ค่ะ
มากๆเลยค่ะ
ค่ะภาษาไทยพูด
โอ๊ยอีนี่อะไรเนี่ย ทำไม นี่ไม่ใช่ชุดลิเกนะเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นวันนี้สวยวันหนึ่ง เดี๋ยวคืนนี้ต้องสวยอีก
สวยสวยน้องเมย่าขยับข้างเอ้ยน้องเมย่าอะไรล่ะน้องดอกไม้จันทร์
เมย่ามึงเมย่า
น้องดอกไม้จันทร์คะ
ขา
อันนี้คิ้วหรือสะพานพระรามแปดคะลูก
อันนี้พระรามสิบค่ะเทิดพระเกียรติในหลวงปีนี้ค่ะ
อ๋อ สวยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะที่ชมนะคะคุณเมย่าก็สวยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรึกษาใครบ้างไหมคะอีดอก อุ๊ยขอโทษค่ะพูดภาษาไทยไม่เป็นค่ะประทานโทษค่ะ ค่ะ
เออเมเออน้อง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 ดอกไม้จันทร์คะน้องดอกไม้จันทร์คะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ อ่า
เมื่อคืนอีฉันเล่นวิรุณจำบังนะคะขาแข็งมากนะคะ สามารถเตะปากได้นะคะ
เมื่อกี้เขาเรียกอะไรนะผมฟังไม่ได้ชัดว่าอะไรดอกดอก
Flower
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าอะไรดอกดอกเมื่อกี้
มันเป็น
พอแล้วแค่นั้น
สรรพนามนิดหน่อยค่ะคุณ
อ๋อ อ๋อชื่อเล่นเป็นชื่อเล่น
คุณอย่ามาสงสัยอะไรมากมายได้ไหมคะ
มันไม่ใช่คำหยาบอะไรนะคะ มันเป็นชื่อเล่นของพวกเรา
ค่ะ
เดี๋ยวเล่นจริงๆนะทำไมต้องแต่งขนตาล่างด้วยอ่ะ
อ้าวทุกคนมีขนตาล่าง
จริงหรือเปล่า
ทุกคนมีหมดขนตาล่าง
ชาย
เหรอ
คุณไม่ให้ติดขนตาแต่งกันอย่างเงี้ยเขาก็นั่นแหละ
เรา
ถ้าให้แต่งลิเกก็ว่าไปอย่างใช่ไหมล่ะ
ใช่ผู้ลิเก
อืม
ลิเก อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้จบสิรอให้จบ
ปากกูจะด่าแก
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วค่ะเออพูดไทยไม่ชัดเดี๋ยวพูดเยอะไปเดี๋ยวเขาจะด่าเอาค่ะ
พอแล้ว นี่ขนาดพูดไม่ชัดนะคะลูกอืม
แล้วยังไงจะฝากถึงท่านเคารพไหมฮะเนี่ย
ฝากละครค่ะเพราะตอนนี้น้องๆทุกคนถ่ายละครหมดเลยค่ะ
อ๋อจริงครับละครช่องไหนครับช่องสาม
ค่ะ ก็ไม่ใช่ช่องสามค่ะช่องสามไม่ใช่
ช่องห้า ช่องเจ็ด
ไม่ใช่
ช่องเก้า
ไม่
ไอไทย พี บี เอส
โนค่ะ
ช่องวันช่องแปด
ไม่ใช่ค่ะ
ช่องไหนครับ
ช่างคลอดค่ะ ค่ะแล้วก็ถ้าหาดูในทีวีไม่ได้สามารถจูนพวกเราเข้ากับไมโครเวฟได้นะคะ
เรื่องอะไรครับ
ดูตามไมโครเวฟก็ได้นะคะ
เรื่องอะไรครับ
ตามล่าอีหน้าศพ
ตามอะไร
เล่นเป็นหนอนบนหน้าศพค่ะ
กูเป็นศพ
หนอน พอแล้วพอแล้วเหนื่อย
ครับขอเสียงปรบมือกับชุด
โอ้
กรมศิลปากรร่วมใจ
ร่วมใจก้าวไกลสู่อาเซียน